ได้ดูเรื่องนี้ไหมเนี่ยเรื่องเกย์อ่ะ อ่ะ
ฮะ อะไรนะเมื่อกี้เรื่องเกย์อะไรนะ
อันนี้ไงน้องหัวชมพูอ่ะ
ไม่มาถามกูกูไม่ใช่เกย์กูไม่ดูเรื่องเกย์
ไม่ไม่
เกมใหม่ใช่ไหม
ใช่ มันดูเกมใหม่เก่า
โอ้ยเหี้ยซาวอะไรมาเนี่ย ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะออกได้ปะ
เอ้าเฮ้ย
เกมนี้มีเนื้อหาที่ชัดเจนคือ jump scare ไฟกระพริบเสียงดังโอ้โหกูอ่านไม่ทัน กูตายตั้งแต่ jump scare แล้ว
ใช่อ่านไม่ทันเหมือนกัน
เพื่อประสบการณ์การใช้งานที่ดีที่สุดหูฟังที่ดี
แต่ผมเฮ้ย
กูว่าจะไม่เล่นแล้วนะกูไม่ไหวกูโดนเกมผีกูเกมโง่ๆสี่เหลี่ยมกูไม่กลัวหรอก
ตัวอะไรเรา โอ้โห
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
กูสะดุ้งเลยเมื่อกี้เอาจริงกูสะดุ้งจริงเหรอเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเปิดแล้วกูดุ้งแล้วกูไม่อยากเล่นกูออกแล้ว
ว่า
Does that mean?
กูกดรอแล้ว
มีคาตีนด้วยเฮ้ย
Where is that sound coming from?
เอ้า
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ไอ้ใครแม่งชนกูวะ
<chuckles>
The Curse
ว่า
Gets worse every night.
มัน มันแย่ลงทุกคืนเลย อะไรแย่ กำลังเสร็จแล้ว ปวดสักครู่
เสร็จแล้วก็รอเสร็จแล้วอ๋อจะเสร็จแล้ว
อะไรวะน่ะแล้ว quest ให้กูเป้าหมายคือไม่มีเป้าหมาย <laughs> ปัจจุบัน เป้าหมายปัจจุบันบอกว่าไม่มีเป้าหมาย เฮ้ย
อะไร
ฟ้าร้องไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้ว
เอ้ยอืม
เฮ้ย
เฮ้ย
กากูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยแล้ว
เดี๋ยว
Why is the
เฮ้ย
เฮ้ย
light still off?
ทำไมไฟปิดอยู่นะ
เอา cutscene นี่คือเปิดโดนทุกคนใช่ไหม หุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
หุ้ย
เฮ้ย โดนมาเนี่ย เกมเหลี่ยมๆกูไม่กลัวหรอก
แต่ตัวมันไม่เหลี่ยมนะ
Sophie! Was that... was that really you?
เนี่ย
นั่นโซฟี่นั่น
โซฟี
นั่นเธอจริงๆงั้นเหรอ เอ้า
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
<laughs> What the fuck
เฮ้ยนี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร
สมิโก้
ห้องพ่อผมว่าเราต้องไปห้องพ่อแม่เว้ย
พ่อแม่คือฝั่งนี้ป่ะ
ใช่ เนี่ย กูว่าอ้าวอย่าคาตีอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อ่านแน่เฮ้ย
เฮ้ย
โซฟี
โซฟี
มึงเป็นอะไร อย่าเข้ามาแล้วเว้ยกูมีพระ
ถ้า พุ่งมากูต่อยแน่ไอ้เหี้ย โอเค
โอ้โหปิดประตูใส่กูอีก
เย้ยถ้าพุ่งมากูต่อยเลย
โอ้โหล็อกอีก
กุญแจกุญแจ
เปิดละ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ย
เฮีย
กูต่อย ไอ้เหี้ยมือกูสั่นเลย
เฮีย เหี้ยเอ้ย
เออ
สะดุ้งเฮ้ยเอ้ย
กูออกได้ไหมอ่ะ
เนี่ย
โอ้โห
เออเออ เออเอ้ยใครอ่ะ
What was that thing?
What the fuck เฮ้ยมาตัน
อ้าว ตันฮั่นแน่
อันแน่ไฟฉายต้องมาหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สปิโก้ไอ้เหี้ย นี่ไงสวิตช์
โอ้โห
เราจะไปด้วยกันหรือแยกกันหา
ไปด้วยกันดีกว่าปะ
<laughs>
รวมกันแล้วอยู่
อยู่ด้วยกันเราตาย
เฮ้ยพี่มาพี่มาเฮ้ยพี่มา
กดดิกดสวิตช์
เฮ้ยแอดอยู่ข้างหลังอ่าเรียบร้อย
ไป อย่า กดหลัก
โอ้โหโอ้โหแอดแอดอาตัน โอ้แอดมันมาแล้ว
กดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆกดไม่ติด การต้องล่อมาซอยนี้ อ่าฮะอ่ามัน
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยล่อเหี้ย ไม่ได้มันกลัวหลอดเฮ้ย
โอ้โหมาอีกแล้วไอ้เหี้ย อ่า
อ่า อ่า ไอ้เหี้ยกูเดินติดไม้
ไปกู แอดผมพาเพื่อนมาหา
เอา
<laughs>
โดดกูไอเด็กขี้อ่ะ
เป็นไงบ้าง ตายเอ้ยทำไมมันคนค้างเยอะกว่าเดิม
เฮ้ยมันตายมันตายมันตายอือตอกอื้อฉันต้องช่วยเธอ
ตายแล้วเหรอ
มึงไม่ต้องช่วยไอ้เหี้ยกูไม่ต้องการ
ช่วยมึง
เฮ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอโซฟีไอ้เจี๊ย
ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโซฟีอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงดูรูปแมวดิกัน
ไหน
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ ถึงถึง
ไหนไอ้อยู่ไหนวะ
ถึง มึงดูดิถึง อ่า
หันไปเนี่ยแหละ จังหวะหันเนี่ยแหละ
เดยวนัน
อ้าวไม่หันนะเอ้ามาแล้วใครเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งดิพี่วิ่งเอ๋
เฮ้ยมึงวิ่งอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
โอ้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 
ออกไปได้
เอ๋วิ่งดิเอ๋
อือหือตามสเต็ปหนังผี
อ้าวเรียบร้อย ใช่
หันมา
โดดแล้วหันกลับไป โพ โซฟีไอ้เหี้ยใครเนี่ยไม่ใช่โซฟีไอ้โหใส่ตะแพงมาเลยไอ้สไปเดอร์แมนเอส
เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยกู
ถามจริง มันมันมันจะไม่หลอกจนกว่ามันจะหันไปใช่ไหมเฮ้ย อ้าวหายขวาได้แหละเจ้าขวาได้แหละเฮ้ยขบวน
ผี The Nun The Nun
<chuckles> แต่นั้น
<laughs> ขึ้นเลยแล้วกัน
เฮ้ยแอด
หืม
<chuckles>
อะไร
<laughs>
<laughs> แง่โซฟีไปวิ่งพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย <chuckles>
เฮียขนาดรู้ว่ามันจะเอากูยังตกใจเลย อีโซฟี เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเอาอีกแกไอ้เหี้ย ปล่อยกู
กู กูขยับแบบข้างๆเหรอ
อย่านะ อย่านะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากูมีฟิวเอ้าเฮ้ยหายไปแล้ว หายไปไหนวะ
ตรวจสอบกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาข้างบนไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่แม่งชอบแบบชอบออกชอบหายไปแล้วก็ แล้วก็จำกูเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียไอโซฟีสัส
เหี้ย
มึงสไลด์บันไดเลยเหรอมึงจะโหดเกินไปแล้ว
อย่าเข้ามากูมีฟิว
ออกจากบ้าน เออกูควรออกตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
ตอนออกเลยแหละมันต้องรอกูแน่
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แม่มึงตายเถอะกูไม่เอาเลย
<chuckles> แอด
เหี้ย
<laughs>
คือแบบแม่ง Full เอช ดี อ่ะเมื่อกี้โฟร์
<laughs>
เค อ่ะต่อหน้ากูเลยอ่ะเหี้ยไอโซฟีแม่งโคตรคั่งอ่ะ
<chuckles> เออ
เชี่ยกูไม่เคยกลัวเกม Roblox โง่ๆนี่เลยนะ สอนละสอนละ
ไหน มา
ใครอะ
เฮ้ย เฮ้ย
โซฟีเหรอ
ไม่ใครไม่รู้ ไอ้แก่
โซฟี
ไม่ใช่โซฟี เฮ้ย
หรือว่าฆาตกรวะ
เฮ้ย ไม่เห็น ไม่เห็นกูหรอก
มันจะออกไปปะ
โอ้โห ไอ้บอลมันไปยัง โอ้โหถ้าออกออกไปไม่รอกูเลย
ไม่รู้พี่ออกมาละ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย ช่วย ตำรวจช่วยกูด้วย <laughs> กูอยากออกกูอยากที่นี่
ไหนไหนไหนตำรวจ เอ้า
ตำรวจมึงเห็นกูไหมเนี่ยวิ่ง
ใครอ้าวเชี่ยเหี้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 ย
วิ่ง
วิ่งดิเอ๋
วิ่งล่ะเฮียอะไรไปละอืม
เอ๋เอ๋วิ่งเอ๋ เอ๋
สับตีแตก วิ่ง
เอ้าโอ้โห
กูวิ่ง โอ้โหไม่มี stamina หมดด้วย โอกาสมันทีโพสมาแล้ว
ฮะ
อ้ เฮ้ย บาป เฮ้ย เก้าอี้ลอยกัน
<chuckles> ซิน
พี่ว่า
เฮ้ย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  เฮ้ย
ตัวอะไรเมื่อกี้เนี่ย
จังหวะนี้แหละ
เมื่อกี้พี่ไม่ได้
กระโดดถีบเลย
พี่ไม่ได้ตกใจเลยนะเพราะว่าพี่แม่งโดนฉากนั้นมาพี่
เออ
เดี๋ <laughs> ยวพี่ไม่ตกใจแล้ว
ไอเห็นใช่ไหมไอตัวเมื่อกี้
เห็นอยู่เห็นอยู่ พี่ก็ยืนดูอะอะไรของมันวะ